สวัสดีครับรายการคัมภีร์วิถีรวยโอ้ยบ่ายๆอย่างนี้มันบางทีมันง่วงนะคุณรัชนี
สวัสดีค่ะรายการคัมภีร์วิถีรวย ง่วงมากไหม
ถ้าได้กาแฟสักแก้วนี่แหมมันหน้าตาจะสว่าง
อ๋อมีให้เลือกสองอย่าง
เออ อะไรฮะ
กาแฟใส่นม
อ่าอ่ากาแฟ
กับกาแฟ เอ่อ
อะไร
ใส่โกโก้
ไก่โกโก้ช็อกโกแลต
อ่า ช็อกโกแลตหน่อยมันก็จะสีดำๆอยากได้แบบไหน
เหรอ ใส่นมดีกว่า
ทางนู้นเลยค่ะ ผ่องไหมคะ
อืมโอ้ยผ่องจริงนะ
โอเคไหม
ครับโอ้ยสองสาวสวัสดีนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเอาเข้ามาคุยกันหน่อย
แม่ เอ่อไปยังไงไปยังไงครับสบายดีเหรอฮะอ้าวครับฮะ
โอ้ย นี่ รู้จักกันมาก่อนเหรอ
อ้าวรู้จักกันแล้วนี่รู้จักกันมาตั้งนานแล้วนะ
จริงเหรอ
ผ่านมาสามสิบนาทีรู้จักหมดแล้วรู้จักว่าบ้านอยู่ที่ไหน
เบอร์โทรเบอร์อะไร
เออคุณพ่อคุณแม่ชื่ออะไร
เออ
รู้จักหมดแล้ว
มีพี่น้องกี่คน
เอออะไรนะ
<laughs> มีพี่น้องกี่คน
มีพี่น้องกี่คนรู้จักหมดแล้วคุณจูนกับคุณบิวนะฮะ
เออ เป็นเจ้าของขนมอันนี้เขาเรียกอะไรอะคะ
เออ
เป็น Rice Krispie ค่ะ
คืออะไรคะ
ก็คือเป็นข้าวพองใส่คาราเมล
ไทยเรียก ข้าวพอง
หรือเรียกอีกอย่างว่า
<laughs>
sticky on มาก็ได้ค่ะ
อะไรนะ
เรียกอีกอย่างว่า sticky on มาก็ได้
นี่นี่นี่
Sticky on มา
ดูป้ายดูป้ายเอามาดูหน้าตาหน่อยสิ
ฮะ
นี่มันมีสองสีเป็นยังไงคะ
นี่ ใช่ค่ะ อันนี้จะเอามาให้ชิมก็จะเป็นรส original กับเอ่อ Oreo อันนี้ค่ะ
อันไหน original ฮะ อันนี้ original
ข้าวพองดีๆนี่เอง
ใช่ ถ้าถ้า
ข้าวพอง
ใช่ไหม
กินอร่อยก็จับกัดได้เลย
อ่ะมือมือมืออ่ะเอา
อ๋อ อย่างนี้ได้ไหมฮะใช่ไหม
ได้
ได้
อย่างนี้นะฮะ
และ
จับกัดได้เลย
และและถ้ากิน
เอาใส่ทางไหนครับไม่เป็นนะฮะไหนไหนลองลองลองวิธีทำที่ถูกต้อง
เออ
บิบิให้เขาหน่อยค่ะ
วิธีที่ถูกต้องวิธีทานถูกต้องทำไงฮะ
อ่าได้ค่ะ จะจะกัดหรือว่าจะ
ครับ
บิบิแล้ว
อ่า
เออ
กันค่ะ
นี่ค่ะอาบิ
เข้าทางไหนฮะครับ
กัดดีกว่าค่ะ
เข้าตัง
เข้าทางปาก
อ๋อ
อร่อยไหมคะ
คืนนี้ไม่หลับไม่นอนนะฮะ
มากเลย
อ่าชิมอีกคำหนึ่งไหมคะ
อร่อย หมดแล้ว
<coughs> อืม
อร่อยจริงๆครับผู้ชมครับ
เกรงใจคนอยู่ตรงกลางบ้างนะคะ
อย่าอิจฉาผมนะเอาคุณมายืนทำไมตรงเนี้ย
เอายืนตั้งนานแล้ว
โอ้ยความน่าสนใจของของผลิตภัณฑ์ของเขาก็คือว่าจริงๆมันเป็นข้าวพองแต่ดั้งเดิม
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
เพียงแต่ว่าทั้งสองสาวนี่นะฮะช่วยกันมาพัฒนาจนกลายเป็นขนมสไตล์ฝรั่ง
ใช่ ก็คือมันเป็นขนมฝรั่งที่เราเอามาพัฒนาโดยที่เราอยู่ที่เราชอบกินขนมหวานใช่ไหมคะ
ก็ อ่า อืม ครับ
พอเราชอบกินขนมหวานเราก็จะรู้ว่าอะไรตัดตัดกับอะไรแล้วมันจะออกมารสชาติอร่อยแบบไหน
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่าคนชอบกินช็อกโกแลตแต่ว่ามันหวานไป
อืม ครับ
เราจะเอาถั่วมาโรยไหมเพิ่มความ
อ่า
อืม
มันตัดให้มันไม่เลี่ยน
ครับ
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือเขาทำจากนี่สูตรของของตัวเอง
อ
ใช
คุณจูนใช่ไห่ม
ค่ะก็เหมือนกับว่า
เป็นสูตรตัวเอง
ใช่
นี่ค้นพบสูตรนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ
เออ
ตอนเรียนหนังสืออยู่ป่ะ
กินตอน มาเรื่อยๆค่ะเพราะ
อืม
อืม
ว่าเราชอบกินขนมหวานใช่ไหมคะ
เป็นคนชอบกินขนมหวาน
แล้วคือหวานมากๆมัน
ใช่ชอบมาก
อยู่แล้ว
เลี่ยนมันเลี่ยนนะกินเยอะๆ
อ่า
ใช่
อ่ะ
อ่า
กินเยอะๆเลี่ยนหรือว่าบางทีแบบ เราเรากินคาราเมลมันก็จะแบบหวานมากใช่ไหมคะเราอาจจะ
ครับ อืม ฮะ
อืม
มาใส่ cinnamon เพิ่มความหอมหรือว่าใส่ซอสใส่เกลือลงไปใช่
อืม แล้วก็แล้วก็ขายทางไหนฮะของเราขายทางไหน
ขายทั้งมีทั้งไอจีแล้วก็ Facebook ค่ะ
เอาไม่มีหน้าร้านเหรอ
อ๋อ
หน้าร้านก็คือไปขายตามเขาเรียกอะไร
ตลาดนัด
เป็นตลาดนัดเป็น flea market
ตลาดนัด
เออ
ตลาดนัดอาร์ตอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
อ๋อตลาดนัดอาร์ตด้วยนะ
อืม
เออ
นัดธรรมดาไม่นัดต้องนัดศิลปะ
ใช่เพราะว่า target ก็คือเหมือนกับว่าเราขาย concept
อืม
target พูดง่ายๆว่าอาจารย์
ด้วย เด็กๆอะไรอย่างงี้ด้วย
อาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพัฒน์อย่างเดียวนะ target
มันไม่จิตวิญ
มันกินแล้วมัน มีจิตวิญญาณ
ก็ประมาณนั้นได้เลยค่ะ
กินแล้วเป็นไงกินแล้วเป็นไง
กินแล้วมันมีจิตวิญญาณ
เออรับไหมนักท่องเที่ยวจีนรับไหม
มันรับทุกคนพวกแกไม่พร้อมเองนักท่องเที่ยวจีนก็ดีจะตาย
แม่ เออ
เฮ้ยทำไม
แล้วถ้าเป็นขนมอันเนี้ยค่ะ
โอ้ยอร่อยมากกินแล้วอร่อย
ไปถึงดาวอังคารด้วย
ทำขาเอามาชมวิธีทำดีกว่าครับเชิญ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 
นี่
ครับ
ว่านี่ก็ไม่ค่อยเต็มนะ หนักกว่าอีกนะ
เชิญฮะเชิญฮะเอาวิธีทำ
เอาเอาเชิญค่ะ
อ่ะ
วันนี้จะสอนวิธีทำเป็นเบื้องต้น
วันนี้จะทำรสใหม่เป็นซอสคาราเมลช็อกโกแลตให้ดู
ครับเอารถมือสองได้ไหม
อืมไม่ได้ค่ะ
ไหว
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรนะฮะ ครับเดี๋ยวทำเป็นรถใหม่
รสคาราเมล
เออ
ก็คืออันดับแรกเราจะทำซอสคาราเมลก่อน
ซอสคาราเมลดูส่วนผสมก่อนค่ะ
ครับ
ค่ะส่วนผสมก็คือคาราเมลที่เราเตรียมเป็น
อืม
อันนี้ทำอะไรอันในในเตานี่อะไร
สูตรของเราทำมาแล้ว ก็คือคาราเมล
หมายถึงทำวิธีกรรมวิธีการอ๋อตุ๋น
ตุ๋นตุ๋นใช
ตุ๋นคาราเม่ล
ก็คือ
เพื่อ
เอาน้ำใส่กระทะให้ร้อนแต่ว่าคาราเมลเอาใส่ถ้วย
ใช่เพราะว่ามันจะได้ไม่ไม่ร้อนจนเกินไปจนมันไหม้
เพื่อให้มัน ปกติมันแข็งเหรอ
อืม
ใช่ค่ะมันก็จะเป็น
ใช่
ครับ
อ๋อ
คาราเมลอะค่ะ
อ่ายังไงต่อฮะพอคาราเมลร้อน
อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะผสมเอ่อ
อันนี้
วิปวิปครีมเป็น
นมปะคะ เอาวิป
วิป
ครีมอะค่ะ
อ่าเป็นครีมนะฮะ
อ่ะ
ครับผมเทเข้าไปเลยปึ๊บ
ใส่เข้าไป
อ
นี่ใช้ความร้อนแบบนี้วิธี
ืม
ใช่
ทำเอาไปขายก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมฮะอยู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะก็คืออันนี้เราจะคิดคิด
อ่า
คิดสูตรใหม่ๆก็คืออันนี้เราจะมาโชว์สูตรสูตรสูตร
ครับ อืม
อืม
หนึ่งของเราที่เราคิด
เป็นสูตรหนึ่งของเรา
ให้ดู
ค่ะ
โอ้แล้วอะไรต่อฮะ
อ่าละ
ค่ะแล้วรอผสมให้เข้ากัน
อืมคนอย่างนี้ให้เข้ากัน
อืม แล้วถ้าทำเยอะๆนี่ต้องใช้ยังไงอะต้องใช้เตาใหญ่หม้อใหญ่กว่านี้ใช่ไหมหรือยังไงฮะ
ใช่ค่ะก็คือของเราเป็นเหมือน pre-order ค่ะที่บอกตอนแรกว่าถ้าคนไม่ชอบกินหวานอ่ะเราก็จะตัดตัด
ครับ อ่า
ตัด
หวานด้วย
กัดหวานด้วย
เค็มอ๋อ
เค็ม
เกลือ
ใช่
เออ
ก็ใส่ประมาณหยิบหยิบมือนึงให้มัน
ปึ๊บ อ๋อนิดเดียวเอง
เหมือนเป็นรสรสตัดปลาแรมปลาแรมเฉยๆอะค่ะ
เออ ครับตัดให้ปลาแรมปลาแรมนะฮะอืม
<laughs> เคยมีคุณป้าตอนไปขายตลาดนัดคุณป้าเดินมาหาว่าเอ้ยนี่มันกายศาสตร์นี่
เออเออเออ
อ่าแล้วเถียงป้าว่าไง
เออ เราก็เถียงป้าว่าไม่ใช่ค่ะอันนี้มันเป็นแบบคาราเมลนะเป็นเป็น
อ่า
ไว้เถียงมาอย่างนี้
รสชาติใหม่
เออเออ
เวลาเถียงก็ต้อง
ไม่
แล้วแล้วป้ายว่าไง
ชี้หน้าเถียงด่าด้วย
เอ้ยไม่เถียงขนาดเถียง
ไม่ไม่เขาพูดดีเขาพูด
เอา
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวขายไม่ได้
ดีไปชี้หน้าแบบคุณไม่ได้หรอกคุณรัชนี
<laughs> อ่ะ
เออ
ก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเป็นข้าวพองคาราเมลลองชิมไหมคะ
อ่า
อืม
ก็เลยให้เขาชิม
ชอบไหมชอบไหม
อ่า
เขาบอกเฮ้ยรสชาติใหม่อร่อยดี
อ่า
เฮ้ยรสชาติไม่ถูกใจป้าเว้ย
รสชาติใหม่เอ้ยแล้วเขาก็เลยแบบ
อืม
อุดหนุนไปนิดนึง
อ่านิด
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เดียวเองอ๋อ
ยี่สิบกิโล
ประมาณประมาณนั้นเลยค่ะ
อืมเป็นเป็นรายได้หลักของคุณจูนเลยไหมตอนนี้หรือว่าเป็นอดิเรก
เป็นรายได้เสริมงานอดิเรก
ไปแล้วได้
เป็นรายได้เสริมด้วย
ใส่
ราดได้หรือยังคะ
ราดได้แล้ว
ได้แล้ว
อ่า
อ่าอ่า
ค่ะ
ลองลองดูวิธีราดหน่อย
อ่าอ่า
ก็เดี๋ยววันนี้ก็คือปกติเราจะเป็นเวอร์ชั่นเป็นพูดได้ค่ะ
อุ้ย พูดได้ด้วย
ครับ
<laughs> ปกติเวอร์ชั่นที่เราทำอะค่ะ จะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะเป็นกลางๆแบบนี้นะคะ
อ่า
แล้วก็เราจะตัดเป็น
ครับ
ตัดเป็น
ชิ้น
อ่าอ่า
ชิ้น
ๆนะ
อืม
ที่เราขาย
แต่ แต่วันนี้เราพิเศษหน่อยเราจะมาทำเป็นแบบ
อืม
roll นะคะ เป็นแบบเป็นแบบม้วนค่ะ
อ๋อเป็นม้วน อืม
อ๋อแบบม้วนม้วน
อ่ะ
ใช่
อ่าเอาเลยฮะเอาเลยครับ
ถนัดไหมคะอ่ะ
ก็ต้อง
อ่าปฏิบัติ
ร้อน
ร้อนนะ
การเลยนะฮะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ออก
กับเวลาเราอาจจะ น้อยหน่อยนะฮะ ร้อนซะด้วยผมช่วยอะไรได้บ้างผมผมอยากช่วยนะแต่ผมไม่รู้จะทำอะไรเป็นเออ
อืม
โอเค
ปึ๊บ
ราดเลย
อ
อันนี้เราเราดับไฟ
เดี๋ยวให้พี่จูนราดแล้วกัน
า
ก่อนไหม
ให้พี่จูนราด
ไม่ร้อนไหม
ร้อนร้อนต้องวาง
<chuckles> เอ่อเตาไฟฟ้าเขาไม่เรียกดับไฟค่ะพี่คะเตา
เอาเหรอ
เดี๋ยว
ปิดค่ะ
ไฟฟ้าเขาเรียก
นะเอา
ปิดค่ะ
ครับ
ปิดค่ะ
ตุ๋นอันนี้ได้เลย
แจ้งดับเพลิงก่อนไหม
แล้วเราเราเราก็จะตุ๋นเอ่อช็อกโกแลตต่อ
ค่ะ
อ๋อตุนช็อกโกแลตต่อ
อ๋อ
ใช่
เอาใส่หมดเลยเหรอฮะ
พอละ
อ๋อช็อกโกแลตเป็นก้อนๆอย่างนี้เดี๋ยวมันละลายเองใช่ไหม
ใช่มันจะได้ละลายเร็วๆใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ
ก็คือเป็นการทำหน้าของมันน่ะ เป็นท็อปปิง เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อื
ใช่ไหมคะอืม
ม
อาช่วยกัน
จับราดเลย
ๆ
อ่ะ
เออขนาดช็อกโกแลตลงไปยังละลายเลยเนาะ นี่อยู่ใกล้ๆใจนี่มันจะละลายป่ะไม่รู้นะ
ละลายไหมคะละลายยังคะ
อืม แหละ
<laughs>
อ่ะระวัง
เออ
โอ้ยน่าทานมากเลยอะ
ใช่
ว้าว หลังจากนั้นเราก็
ใช่พอหลังจากนี้เรารอมาละลายใช่ไหมคะทุกอย่างเข้ากันเราก็จะมาราดอีกอีก
ครับ
อีก
อีกชั้น
ทับ
ทีหนึ่ง
หนึ่ง
อ่า
ใช่ไปอีกชั้น
ชั้นหนึ่ง
แล้วต้องรอมันเย็นก่อนไหม
หนึ่ง ไม่ต้องรอค่ะเดี๋ยวก็โรยได้เลย
อ๋อครับ
อืม เอ๊ะมัน มัน มันจะอ้วนมากไหม ขนมประเภทเนี้ย?
เออ
อืม
ถ้ากินเยอะมันก็จะอ้วนนะคะ
ครับ
อ๋อ
ก็พอประมาณอะไรก็พอประมาณ
ใช่กินมื้อเช้าอย่างนี้ก็ได้มื้อเช้ากินกับกาแฟอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะ
อืมๆ
อืม
มันจะ มันจะพอดีเลยมีพลังงาน
ดีและให้พลังงาน
อืม
ทำงานได้
อ่าพอสมควรแล้วเนาะอ่าสมมุติว่าได้แล้วก็น่าจะได้แล้วล่ะ
ค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
เนาะ
เดี๋ยวมันจะ
ครับ อ่ะตอนนี้ทำยังไงต่อฮะ
อ่าแล้วก็ราดเหมือนเดิม
ราดราดเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ราดเหมือนเดิมอะ ทิชชู่ อา
ร้อนนะ
ผมอยากจะช่วยหยิบราดแต่ว่าก็จะราดไม่สวยงามเหมือนสาวๆเขา
อย่าเลยค่ะ อย่าเลยค่ะ เดี๋ยวพัง
อืม ปึ๊บ
อ่าโอเค
อุ้ยชด
เอาละฮะอ๋อ
เลอะเลอะ
ใช้ช้อนตักราดเนาะ
ใช่
นี่นะฮะท่านผู้ชมฮะ
มีเนยลงไปด้วย
อืม ไม่เคยเห็นนะขนมแบบนี้
ดู วิธีทำ เดี๋ยวนะครับอ่า
เนาะ
อ่าโอเค
เออ เออ โอ้โห
ดูสวยขึ้นมาเลย
อืมเอาราดไม่มีไม่มีหลักสูตรการราดเลยว่าราดซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย
เออตามใจเราได้เลยค่ะ
อ๋อราดตามใจเนาะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นศิลปะอะค่ะ
อืม
ศิลปะ
มองให้เป็นศิลปะ
เออ
เพราะยังไงเดี๋ยวเราม้วนอยู่ดีให้มันเป็นรสชาติกลมกลืนกันไป
อ๋อ
อ
ครับผมื
ม
ก็ตรงนี้ก็จะมีทั้งเป็นข้าวพองเนาะหนึบๆแล้วก็จะมี
ฮะ
salted caramel ก็จะเป็นหวานเค็มๆปนๆกันแล้วก็จะ
ใช่
ครับ
มีช็อกโกแลตขมๆมาตัดค่ะ
โอ้รับสอนไหมฮะถ้าเผื่อว่าใครอยากจะเรียนกับคุณจูน
ได้ค่ะได้ค่ะ
สอนได้
สอนได้ค่ะ
เน้นเป็นเน้นเป็น
จริงเหรอเปิดสอนไหม
จริงค่ะ
ตัวตัว
ฮะ
เออถ้ามีคนเรียนเดี๋ยวจูนจะสอนให้
สอน เหรอฮะสอน
ใช่
อะ
ฟรีไหม
สอน
โอ้ จะกินจะกินอะไรล่ะคะ
คิดค่าใช้จ่ายไหม
ถ้าสอนฟรีแหม
ครับ ถ้ามีคนเรียนก็จะสอน
ใช่ค่ะมีคนเรียนก็จะสอน
โอ้เป็นคนที่มีน้ำใจมากนะฮะ
อ้าว ดูวิธีการม้วน
อ่า
อ้าวอ้าว
นะคะ
แล้วเราก็จะม้วนกัน
อ้าวอ้าว วิธีม้วนนะครับ
ปึ๊บ ปึ๊บ อื้อฮือ
อืม
อันนี้เคยเกิดขึ้นในโลกนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยฮะ
วิธีการ <chuckles>
ไม่เคยใช่ไหมฮะ
พี่ไม่เคยเห็น
เป็นเหมือนซูชิเลยค่ะ
เนาะ
อ๋อม้วนแบบซูชิ
ซูชิโร
เหมือนเรา
อันนี้เป็นเป็นสูตรใหม่ของคุณจูน
ใช่เป็นสูตรที่เอามาทำให้รายการ
ที่คิดมานี่เขาคิดมา
เออ
นี้ดู
แล้วก็กล่าวว่าทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยขายนอกโลก
เอาออกไปขายให้เออมนุษย์ต่างดาวกินด้วยค่ะ
ครับผมโอ้
<chuckles>
บนโลกก็ขายนะคะบนโลก
เออ
ฮะ
ก็ขายค่ะ
มันเหมือนเอากระยาสารทมาทำเป็นม้วน
เดี๋ยวพอจบรายการเสร็จแล้วปั๊บเดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลก่อนเลยเช็คกันก่อนนะครับเออ
ๆค่ะ
อ่าโอเค อย่างที่เห็นเนาะตอนนี้ก็กำลังโรลให้มันให้มันเข้ากันนะคะ
เออครับ
ก็เดี๋ยวอาจจะทิ้งสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็
โอ้โหแล้วชิ้นใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ใช่
แล้วต้องตัดด้วยสิคะคุณคะ
ตัดด้วย
ใช่เดี๋ยวต้องตัดด้วยค่ะ
อืมถ้าตัดตัดแนวไหนฮะ
แนวเล่นไม่ถูกเลยค่ะ
แนวขวางสิคะ
ผมไม่รู้ว่าจะตัดแนวไหนไง
แนว แนวแนวเหมือนเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เหมือนซูชิอ่ะ
เออตัดแบบขวางเหมือนก้อนซูชิใช่ไหม
ใช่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 ค่ะ
อ๋อนี่แหละฮะอ้าวปึ๊บออกมาแล้วครับเป็นอย่างนี้ทานได้เลยใช่ไหมครับ
อืม แม่
ทานได้เลยค่ะเดี๋ยว
ฮะ
แต่เดี๋ยวต้องตัดก่อน
จะตัดให้
มนุษย์โลกก็ทานได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆห้องส่ง
ทานได้
อืม
นะฮะถ้ารู้ตัวว่าเป็นมนุษย์โลกก็นะฮะ
มนุษย์โลก
มนุษย์โลกก็คืออยู่ในโลกนี้ก่อนเออแต่ว่าเป้าหมายจริงๆ target คือขายนอกโลกใช่ไหมครับ
ขายในโลกค่ะขายใน
อืม
ค่ะ
โลกแต่ออกไปจนถึงนอกโลก
ครับผมครับ
อ่าเดี๋ยวเอามาหั่นเอามาวางบนจานสวยๆดูนะคะ
เป็นคนที่พูดเรื่องที่ไม่เป็นสาระได้น่ารักมากนะครับ
<laughs>
แต่จริงๆ
ที่ที่จริงเป็นคนมีสาระมากเลยนะคะ
น่ารัก เป็นคนมีสาระพอมารายการนี้แหละฮะ
มีสาระกว่าเดิมเลยค่ะ
เอ้
<laughs>
อ่ะโอเค
ย อ่า
นี่สวยงามตามท้องเรื่อง
เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนข้าวต้มมัดที่เขาหั่นหั่นแล้ว
หมดกันข้าวต้มมัดอะไรเล่าคุณอ่า
ลองจับ
เอาชิมซิมันจะ
ทานทานได้
ชิมได้เลย
มันจะตัดกันไหม
เลยใช่ไหมฮะ
ทานได้เลยค่ะ
อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่
ขมกับหวานใช่ไหม
วิธีทาน
ใช่
ขมกับหวาน
เค็มเค็มแบบตัด
เค็มเค็ม
กันกับ
อืม
ช็อกโกแลต
เออ
อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
พี่ว่า พี่ว่าอันนี้อร่อยแล้วนะ
ผมว่า
อันนี้อร่อยกว่า
ทุกชิ้นอย่าเพิ่งส่งออกนอกโลกเลยขายในโลกก่อน
ได้เลย
สุดยอดเลย
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยนะ
ชิ้นเท่าไหร่ชิ้นเท่าไหร่
อันนี้ขายเหมือนกันค่ะทุกชิ้นร้านเราจะสี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาท
อืมอร่อยจริงๆนี่ผมไม่ได้แกล้งชมนะคุณจูนเป็นคนมีเสน่ห์ไปจวักมากขอดูมือหน่อยสิฮะว่าทำ
อร่อยมากอร่อยมากอืม อืม <laughs> หมดเวลาแล้ว
เอาหมดเวลาถึงเป็นจังหวะสำคัญบอกหมดเวลาแหม
เออ
จริงๆเลย
สำคัญสำหรับพี่อะเลย
จะจะดูลายมือซะหน่อยว่าเขาทำอะไรถึงมีเสน่ห์ไปจวักอย่างนี้ขือขอดูลายมือคุณรัชนีหน่อย
อ ม อ่าเป็นไงคะ
ไม่เอาเท้าขึ้นมาสิเอามือเออเอาลาไปก่อนขอบคุณมากๆขอบคุณ
มือ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ฮะขอบคุณทั้งสอง
ะ
ขอบคุณค่
ท่านนะครับ
เอาเดี๋ยวพักกันครู่หนึ่ง
ะ
ครับ
ยังมีต่ออีกหนึ่งช่วงนะคะช่วงหน้าค่ะ
อยากเป็นเศรษฐีต้องมีคัมภีร์วิถีรวยเอารวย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 